พิซซ่ามัน double cheese เพิ่นว่า ของมันคู่กัน พิซซ่ากับน้ำอัดลมเนี่ย มันเข้ากันอีหลีนะเวลากินอะ สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วเนาะ ในช่อง TudTu Tud เนาะค่ะมื้อนี้มีเมนูเป็นเมนูพิซซ่ามานำเสนอนะ เป็นเมนูที่แบบว่า กินปีละเทื่อสองเทื่อพอ สู้ตำบักหุ่งเฮาได้บ่ล่ะหือ อ่ะ ลองกินกันเบิ่งเนาะ อ่ะ กินหน้านี่ละก่อน จั่งใดล่ะ เบิ่ง หน้าผักโขม บ่ต้องใส่ซอสก็แซ่บอยู่เด้ เอา ลองให้ฟังแหน่ เขาแถมมาแล้วก็ได้ ต้องใส่หลาย แต่ของเขาก็แซ่บอะนะ บ่ต้องใส่ซอสอะ แซ่บอยู่ตั๊วล่ะ มาลองหน้านี่เบิ่ง หน้าดับเบิลชีสเพิ่นว่า เลือกมาสองหน้า เอาหน้าที่เจ้าของมักเด้ แซ่บ แซ่บคนละอย่างระหว่างหน้าผักโขมกับหน้าเลมอนชีส ลองหน้านี้อีก ขอซอส ขอซอสเข้ามา เอาแต่มะเขือเทศ บ่เอาซอสพริก บ่มัก เริ่มอิ่มแล้วเด้ สามอันน่ะ แซ่บ บอกแต่คำเดียว มันเป็นแป้ง ก็เลยอิ่มไว เข้ากันมากเลย กับน้ำอัดลมอะ แบบว่า ของมันคู่กัน พิซซ่ากับน้ำอัดลมเนี่ย มันเข้ากันอีหลีนะ เวลากินอะ หน้าใดก็เข้ากัน ชื่นใจ มื้อนี้ก็ไว้ส่ำนี้ละเนาะ ไว้มื้อใหม่มาถ้าเบิ่งเด้อว่าจะพากินอีหยังอีก มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ